ภาพรวมของดวงดาวที่จะโยกย้ายราศีของเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ มีทั้งหมดดังนี้ นะครับ 1 ก็คือในวันที่ 2 มิถุนา ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภที่เวลา 11:05 น.ต่อมานะครับก็ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในวันที่ 15 มิถุนา อยู่ที่เวลา 22:50 น.หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ตามมาด้วยดาวพระพุธย้ายอีกรอบหนึ่งเข้าสู่ราศี มิถุนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงหนักแน่นนะครับตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนนะครับผมเวลา 24 นาฬิกา ตามมาด้วยนะครับ วันที่ 30 มิถุนาเนี่ย มีดาวพระศุกร์กับดาว พระอังคาร ได้โคจรย้ายราศีพร้อมกันเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับสำหรับดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เวลา 17:30 น.ส่วนดาวพระอังคารก็จะโคจรในวันเดียวกันแต่อยู่ที่เวลา 12:02 น.ดังนั้นนะครับสรุปง่ายๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด5นะครับ5ครั้งดาวพระพุธเข้าสู่ราศี พฤษภนะครับแล้วก็ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นเกษตรอันนี้2แล้วนะครับแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เป็นราชาโชค อยู่ที่ราศีมิถุนอันนี้ก็3ดวงและสิ้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารนะครับก็ย้ายราศีในวันเดียวกันแต่คนละเวลาก็รวมทั้งหมดเป็น5ครั้งหรือ5ดวงดาวนะครับอันนี้คือภาพรวมของการโคจรดวงดาวโยกย้ายราศีในเดือนมิถุนา 2566 ครับ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลภาพรวมดวงชะตาในเดือนมิถุนายน 2566 นะครับแนวโน้มที่ดีหรือโดดเด่นเนี่ยแน่นอนว่าในเดือนนี้ยังเป็นเรื่องราวของความรักและเงินทองอยู่ในตำแหน่งที่ดีกับดวงชะตามันเป็นปกติธรรมดาของโลกโดยพื้นฐานก่อนนะครับว่า เรื่องเงินกับเรื่องรักนะครับแต่ในดวงชะตาคุณก็บังเอิญมันสอดคล้องต่อกันจริงๆช่วงนี้จะได้รับการยอมรับการมีชื่อเสียงทำให้มีรายรับเข้ามาแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือในงานต่างๆนะครับประกอบกับดาวประจำตัวคุณก็ทำมุมดีสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ยิ่งเสริมดวงชะตาด้านนี้เข้าไปใหญ่ ใครที่เป็นคนโสดก็มีแนวโน้มโอกาสจะเจอคนรักจากการงานที่ทำหรือเจอคนรักจากหน้าที่การงานหรือใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่คนรักจะเข้ามาร่วมงานร่วมหุ้นลงทุนกับท่านนะครับ ในขณะเดียวกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวแทนหน่วยงานลงไปทำงานในพื้นที่นี่อาจจะทำให้คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ ถูกตาต้องใจหรือหมายใจสุดท้ายแล้วก็มาพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรักของท่านแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยผมว่าในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนเข้ามาควบคุมไม่ให้การเงินการทองมันใช้จ่ายเพลิดเพลินหรือรั่วไหลออกไปดูแล้วช่วงนี้ passive income รายรับเงินเข้ามามันยอดมันตกหรือว่าทำไมรายจ่ายไปไหนทำไมดูแล้วมันต้องกำไรแต่เดือนนี้ดูแล้วยอดไม่เข้าที่เข้าทางอาจจะจ้าง consultant ที่ปรึกษาทางการเงินหรือใครที่ทำ SME ก็อาจจะมีแฟนหรือคนรักเข้ามาร่วมช่วยควบคุมการเงินการทองให้ป้องกันไม่ให้รั่วไหลแต่หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณจะนอกลู่นอกทางพอโดนคุมเงินปุ๊บมันไปไม่ออกนี่มันจะไปเป็นทิศทางแบบนั้นนะครับ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับเรื่องของการดูเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือส่วนหนึ่งอยู่นะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยต้องพูดไม่พูดไม่ได้ถือว่าเรื่องของงานยัง โอเคนะครับมีโครงการโปรเจกต์ใหม่ที่จะให้รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง จะมีคนที่มีฝีไม้ลายมือมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานของคุณ ให้เป็นไปได้อย่างราบรื่นอันนี้ถือว่าภาพรวมทิศทางมันก็มีความเป็นแนวโน้มค่อนข้างจะดี แต่ว่าคุณก็อย่าได้ลืมนะครับ แบ่งเวลาให้คนในครอบครัวเช่นพ่อแม่พี่น้องหรือคนนั้นคนนี้พยายาม balance ไม่ใช่ว่าพองานดีแล้วลืมคนที่บ้านเลยหลังบ้านนี้ทอดทิ้งหมดอย่างนี้มันก็ไม่ได้พยายาม balance นะครับเรื่องของความสมดุลเรื่องของเวลาให้ มันเป็นไปได้อยู่และก็หากว่าในเดือนนี้จะมีจุดที่ต้องระมัดระวังก็แน่นอนการลงนามในสัญญาเอกสารต่างๆอาจจะถูกหลอก นะครับให้ร่วมลงทุนเผลอไผลไปแล้วมันถูกหลอกในภายหลังเพราะฟังดูเหมือนจะดีแต่เขาแอบเอายาพิษนะครับสอดไส้มานี่หรือเรียกชูพิษแสลงนะมันจะไปที่ทางแบบนั้นนะอันนี้ก็คือตัวบทสรุป นะครับของลัคนาราศีตุล ภาพรวมเดือนมิถุนา2566ครับ